สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะเด่นล่างนะคะ5ตัวนะคะ5สูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่อง สูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ เด่นล่าง5ตัวนะคะเทียบชน5สูตรนะคะแอดลงให้งวดที่แล้วนะคะสถิติของเขานะคะ80งวดขึ้นนะคะ งวดที่แล้วเนี่ยถ้าเรามาเอาแบบตัวชนแบบนี้นะคะ ชนที่5นะคะแล้วก็ จะมีนะคะ6นะคะชนกันนะคะ1 2 3สูตรนะคะ7ชนกัน3สูตรนะคะแล้วก็1นะคะชนกัน3สูตรนะคะผลรางวัลนะคะออกมาที่2 1นะคะก็ ตัวที่แอดจับคู่ชุดจับวินเนี่ยไม่มานะคะแต่ว่ามานะคะที่ ตัวที่เป็นตัวรองอยู่นะคะ สูตรทั้ง5สูตรนะคะยังเดินต่อนะคะเพราะว่าเป็นเด่นแบบ5ตัวนะคะฉะนั้น ตัวชนนะคะเวลาที่เรามีตัวเด่นหลายๆตัวแบบนี้นะคะ5ตัว6ตัว7ตัวนะคะหรือว่า8ตัวนะคะ เวลาที่ชนนะคะอัตราการเสี่ยงนะคะที่ตัวชนจะไม่มานะคะก็เยอะนะคะเพราะว่า ตัวเลขมันเยอะเนี่ยมันมีโอกาสที่จะชนแล้วไม่มานะคะ 50% เท่าๆกันเลยนะคะชนแล้วก็ไม่มาแล้วก็ตัวที่ไม่ชนนะคะอาจจะมาแบบนี้นะคะก็คือ จะเรียกได้ว่าอย่าง5สูตรนี้เนี่ยสูตรที่1นะคะก็เข้าที่1สูตรที่2ก็เข้าที่1 2สูตรที่3ก็เข้าที่1สูตรที่4ก็เข้าที่2แล้วก็สูตรที่5นะคะก็เข้าที่2ก็คือสูตรนะคะเข้ามาทั้ง5สูตรนะคะแต่ว่าตัวชนเนี่ยไม่มาแค่นั้นเองนะคะเดี๋ยวเรามา ดูกันนะคะ งวดที่แล้วเนี่ย โปรแกรมนะคะประมวลผลให้นะคะนี่นะคะ ก็เข้ามาอยู่นะคะชุดนี้นะคะ5สูตรถ้าไม่มีสูตรใดผิดนะคะก็มีคู่ชุดนะคะ2 1นะคะอันนี้เป็นคู่ชุดไปกลับนะคะเรามาดูสูตรของงวดนี้กันนะคะ สูตรที่1นะคะเราจะใช้หลักหมื่น2ครั้ง หลักพัน10ล่างหน่วยล่าง2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่1 2ครั้ง10หน้าครั้งที่2 2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่4ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนเลยนะคะ8บวก7เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก2เท่ากับ1 1บวก8เท่ากับ9 9บวก8เท่ากับ7 7บวก4เท่ากับ1 1บวก9เท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก3เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0เราจะได้นะ เด่นล่างในสูตรที่1นะคะ4 5 6 9 0สูตรที่2นะคะเราจะใช้หลักแสนร้อยบน10หน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่1 4ครั้งร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2 3ครั้งและบวกข้างที่2 0บวก8เท่ากับ8 8บวก9เท่ากับ7 7บวก0เท่ากับ7 7บวก4เท่ากับ1 1บวก6เท่ากับ7 7บวก3เท่ากับ0 0บวก7เท่ากับ7 7บวก2นะเท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5เราจะได้นะคะเด่นล่างนะคะในสูตรที่2นะคะ9 0 1 3 5สูตรที่3นะคะร้อยบน2ครั้ง10บน2ครั้งหน่วยบน10ล่างหน่วยล่างหน่วยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 3ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่1 6บวก2เท่ากับ8 8บวก3เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก4เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2 2บวก3เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2เราจะได้นะคะเด่นล่างในสูตรที่2นะสูตรที่3นะคะ6 8 0 1 2สูตรที่4นะคะเราใช้หลักแสน3ครั้งหน่วยบนหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่2 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่2 3ครั้งและบวกข้างที่5 0บวก3เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก4เท่ากับ8 8บวก7เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7 7บวก6เท่ากับ3 3บวก7เท่ากับ0 0บวก5นะเท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก1เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9เราจะได้เด่นล่างในสูตรที่4นะคะ5 6 7 8 9 สูตรที่5นะคะ10ล่าง10หน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่2 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่1 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่1 3ครั้งร้อยท้ายครั้งที่2 3ครั้ง10ท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่6 2บวก9เท่ากับ1 1บวก0เท่ากับ1 1บวก8เท่ากับ9 9บวก6เท่ากับ5 5บวก3เท่ากับ8 8บวก9เท่ากับ7 7บวก3เท่ากับ0 0บวก6เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก3เท่ากับ3เราจะได้นะคะ เด่นล่างในสูตรที่5นะคะ6 7 9 0 3ครบแล้วนะคะทั้ง5สูตรนะคะให้เพื่อนๆแคปไว้นะคะแอดไม่ได้ปริ้นใบใหม่มาให้นะคะส่วนเพื่อนๆที่มีโปรแกรมอภิโชคนะคะสามารถแคปนะแล้วก็เอาไปคัดลอกใส่ในโปรแกรมได้นะดูว่าที่แอดคำนวณเนี่ยถูกไหมนะคะหรือว่าถ้าใครนะคะ เข้าโปรแกรมอภิโชคไม่เป็นนะคะก็แคปตรงนี้ไว้นะคะแล้วก็ลองไปทำดูนะคะว่าตรงตามที่แอดทำไหมนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะเวลาที่เราทำการเทียบชนนะคะในงวดนี้นะคะ <coughs> 4มีสูตรเดียวนะคะ5มี3สูตร6 9 0 1 3ในงวดนี้นะคะเราได้ตัวชนนะคะ6นะคะ9นะคะแล้วก็0นะคะจะอยู่นะคะในตัวเด่นนะคะ เพื่อนๆนะชอบตัวไหนนะ6 9นะคะหรือว่า0นะ หรือว่านะเราจับนะคะในอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้นะคะแต่ว่าตัวเลขอ่ะอาจจะเยอะนะถ้า6มา ถ้า9มานะคะแล้วก็ถ้า0มาแบบนี้นะคะถ้า6มานะคะ6จะมี1 2 3 4นะคะ6จับกับ9 0 1 3 5นะคะก็จะได้ที่6 9 6 0 6 1 6 3นะคะ แล้วก็6 5นะคะเสร็จแล้วถ้า9มานะคะ9มี1 2 3 4นะคะ9ก็จะจับแบบนี้นะคะ9 6 9 8 9 0 9 1นะคะ แล้วก็9 2แบบนี้นะคะเสร็จแล้วถ้า0มานะคะ0มี1 2 3 4นะคะ0ก็จะมาจับนะคะกับสูตรนี้นะคะ 05 06 07 08ฮะ แล้วก็09นะคะนี่นะคะเรามาดูนะคะว่ามีนะคะตัวไหนนะคะที่ชนกันไหมนะถ้าจับแบบนี้เนี่ยก็จะเยอะนะคะหลายตัวนะคะฉะนั้น เรามาดูกันนิดนึงนะคะว่ามีตัวไหนนะคะที่ ตัวจับชนกันไหมนะคะ จะไฮไลท์ให้นะคะ3สูตรนะคะตัวที่ชนกันนะเริ่มจาก69ก่อนนะคะ69มีอยู่2สูตรนะคะ60นะคะก็มีอยู่2สูตรนะคะ61 63 65โอเค ตัวที่ชนกันนะคะ3สูตรนะคะจะไม่มีนะคะฉะนั้นเราจะต้องเลือกนะ ในตัวชน2นะคะ2ใน3สูตรนะคะก็จะมีนะคะคู่ชุดนะ69นะคะ96ชุดนี้นะคะ60นะคะ06ชุดนี้นะคะ61มีสูตรเดียวนะคะ63มีสูตรเดียวนะคะ65นะคะมีสูตรเดียวนะคะ98 90 91 92นี่นะคะคือชุดนะที่ชนกันนะคะก็จะเหมือนกันนะคะกับเราจับวินเลยนะคะก็คือ69 60นะคะแล้วก็90นะคะอันนี้เนี่ยก็จับในกรณีแบบนี้นะ ถ้าตัวที่ชนวินไม่มานะก็เพื่อนๆนะลองเลือกนะในชุดนี้เอานะถามความ คิดเห็นแอดนะแอดชอบนะที่คู่ชุดที่ติดนะคะ6นะคะในงวดนี้นะก็จะประมาณนี้นะ ชุดนะคะ ที่อยู่ในชุดนะคะที่ติดเลข6แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราไปดูนะคะโปรแกรมประมวลผลให้นะคะ ว่าในงวดนี้นะคะ โปรแกรม ประมวลผลนะคะถ้าไม่มีสูตรใดผิดนะคะเวลาปริ้นออกมาก็จะปริ้นมาแบบแนวยาวนะคะ แก้ไขก็ไม่ได้ด้วยนะคะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะเขาอัปเดตใหม่นะคะ <coughs> เวลาปริ้นก็จะยากขึ้นนะถ้าไม่มีสูตรใดผิดนะมี05 06 07 08 09 16 19 29 36 56 69นะคะแล้วก็89นะ12คู่ชุดไปกลับนะคะชุดที่แอดนะคะให้เพื่อนๆนะคะเลือกพิจารณานะคะ ก็คือคู่ชุดนะคะ06นะคะ09นะคะ16นะคะ36นะคะถาม36นะคะงวดที่แล้วออกไปแล้วแอดอยากจะให้เด่นอีกเลยนะคะมีโอกาสออกมาได้นะคะ ตัวเดิมนะคะในงวดนี้นะคะแล้วก็คู่ชุด56นะคะ คู่ชุด 69 นะคะอันนี้นะคะคือคู่ชุดนะคะที่อาจจะให้เด่นนะคะถ้าไม่มีสูตรใดผิดนะคะทั้ง 5 สูตรนะคะชุดเด่นนะคะก็จะอยู่ในชุด นี้นะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆนะคะไม่ชอบตามที่แอดไฮไลท์ให้นะคะเพื่อนๆนะคะลองเลือกวิเคราะห์พิจารณานะคะนำไปเสี่ยงนะคะด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะชอบตัวไหนนะคะก็เลือกนำไปเสี่ยงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ